โยตาม ป้า ป้ามันเป็นแบบนี้ ตอนนี้ หอยขมเราเริ่มมีปัญหา ป้า หอยขมที่เรางมกันมาเมื่อวานเริ่มมีปัญหา บางตัวตาย ถ้าตัวตายปั๊บล่ะ มันก็จะทำให้แกงเราเหม็น เดี๋ยวผมตัดป้าดมนะ
ไม่ต้องอย่างนั้นหรอกนะ
โอเคเอาตามนั้นนะ
เดี๋ยวพี่โนดก็ชีวิตจริงก็จะมากันแล้ว
ป้าดมเหม็นไหม
อืม
ดมดมดูก่อนเหม็นไหม
มาดู นิดนิด
อันนี้นี่ใช้ได้ เนี่ยเห็นนะครับผมกับป้ารัตนาต้องพิสูจน์กัน
ดมแล้วดมอีก
ดมอีกต้องดมอีก
อืมไม่
โอเค ดมแล้วดมอีก
เดี๋ยวตำรวจมากันเยอะ มาจาก
เดี๋ยวทุกคนหาว่าเฮ้ยบ้ากันหรือเปล่า
คนมันตาย
ไม่บ้าครับไม่บ้า
เขาถือปืนแอบยิงแถวนี้
ป้าดม
ดมอะไรทุกอย่างล่ะ
ต้องดมทุกตัว
ไม่ดมนะ
ต้องดม
ทำอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อาดมก่อน
เดี๋ยวคนก็มาแอบยิงพระจัดการ
อ่า เวรกรรมเหี้ยหอยตาย
ใช่
ป้า ดมดิ อ้าว
อืม
อ้าวใช้ได้
เดี๋ยวคนเขามาแอบยิงกันเลย พระสงฆ์พูดนะ
โอ้ย ป้า ป้า
ให้ดมอะไรทุกอย่างนะนะ
ก็ต้องดมทุกตัวไง
กูไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะจะจุกด้วยนะไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
อ่ะดมก่อน
กระดมแล้วเนี่ย
เหม็นไหม
เดี๋ยวคนอย่างนี้เขาถือปืนกันนะ
ไม่ตอบ
นะจัดการคนมันตายพูดหมด
ดม ให้ดมไม่ได้ให้เลีย แล้วป้าจะเลียทำไมอ่ะ
กูจะเลียได้ไงล่ะไอ้ควายดอง
เออ เอฟซีผมให้ดมแกจะเลียเฉยเลย
โอ้ย
เออ
เอ่ยปากงี้เดี๋ยวมึงก็มีคนมายิงมึงหลักพระสงฆ์สั่งแล้ว
อะดม
ให้ดมอะไรทุกอย่างล่ะ
ให้ดมไม่ได้ให้เลีย
โว้ยสัตว์
เออ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นกันแล้วเนี่ยเนี่ยพระสงฆ์ ทำพิธีกันละ พี่โนดเพื่อนตำรวจเยอะ
อาดม ผมดมผ่านต้องดมสองคน ผ่านไหม จะเลียทำไมอ่ะ
ไอ้สัตว์
เออ อ้าวดม เป็นไง เดี๋ยวก่อน ไม่เหม็นมันเหม็นอะไรวะเดี๋ยวก่อน บ้า ไม่หอย
ไอ้แม่เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวคนแถวนี้มาแอบยิง
เอฟซี เฮ้ยหรือว่าหอยกูไม่ได้ตายวะ
ให้มึงตายเลยนะเดี๋ยวเหอะพระคนแถวนี้ก็จะแอบยิงกันหมด
ไม่เหม็น ป้าแป๊บ ป้าลองดม
กูไม่ดมหรอก
อ่ะป้าเหม็นไหม
ไม่
ดมป้าเหม็นไปอย่า
มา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  มึงนะคนแถวนี้ก็ มาให้เราเห็นเลย
เฮ้ยทุกคน หอยไม่เหม็นนะ อะไรเหม็นวะ ไอ้ห่าแสดงว่าหอยที่กูทิ้งมันมันไม่ตาย ป้า
ไอ้แม่เย็ด
รู้แล้ว หอยไม่ได้ตายครับ
นี่แหละมึงก็จะตายแล้วคนแถวนี้ก็จะแอบยิงกัน
เนี่ย
นี่แหละพระจะจัดสรรล่ะคน ใครโหดร้ายใคร ใครร้ายกาจ
หอยไม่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 หอย
พระก็โดนใจให้คนมาแอบยิง
เนี่ยผม ป้าหอยไม่ตายว่ะ เฮ้ยทำไมพอป้ารัตนาไม่อยู่มันไม่เหม็นวะ
มึงไม่อยู่กูก็ไม่เหม็น
ใครครับ
เย้ เดี๋ยวมากันแล้ว พระสงฆ์ดลใจแล้ว
โอเคยายมอินอินอินเสิร์ตตัดไป เร็วเร็วตัดไปเนี่ย อืม
ไม่เหม็น ไอ้ควายดอง
อีกครั้งหนึ่ง
ไม่เย็ด
อย่าเอาวาง
เดี๋ยวคนมันตาย
เอาเห็นทิ้ง
คนแถวนี้เนี่ยจะแอบยิงมึงอะพระสงฆ์บอก
อ่ะดม
กูไม่โดมหรอก
อีกทีหนึ่ง
ไอ้แม่เย็ด
เหม็นปากรัตนาต้องทิ้งอ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวบ้านกูก็
ดูนะฮะ หอยตัวนี้
วิจริงก็จะมาหมดแล้วพี่โนดตำรวจเยอะ
อ่า รัตนาดมปั๊บต้องทิ้งครับ เพราะอะไรรู้ไหม กินปากรัตนาเข้า
มึงเนี่ยกินควยมึงมาอยู่ในบ้านกูนะคนรู้ก็จะยิงเขาบอกงี้ เขาด่ากันทุกคนเลยนะ
ใครด่า
คนบ้านใต้บ้านเหนือนี่แหละเดี๋ยวรวมตัวกันแล้ว
นั่นก็อยู่ตรงเนี้ยนั่นก็เป็นลมอยู่ตรงนี้เลยถ้าไม่ทำอ่ะ
มึงตายแน่เลยคนจะแอบยิงมึงนะพระสงฆ์บอกให้
เอาแล้วจับมอเตอร์ไซค์
เขาโอ๊ย
ยังยังจับมอเตอร์ไซค์
ให้กูนั่งบนนี้ทำไมเนี่ย
จับมอเตอร์ไซค์ไว้
เดี๋ยวคนมากันเต็มเลย
จับอันนี้ด้วยจับไว้เร็วจะไปแล้ว เอางั้นผมผมผมไปนะแล้วมึงปล่อยป้าทิ้งไว้ตรงนี้นะ
มึงก็ไปเลยกู
เอาป้าลงไม่ได้นะ
ทำยังไงกันเนี่ย
ก็จับตรงนี้นี่ถึงได้ลง
เดี๋ยวมีคนมาแอบยิงเลยพระสงฆ์บอก
เอา เอาเร็วเร็วเร็วเอา จับ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวฟังเสียงรถมอเตอร์ไซค์ป้าตนาคันนี้ฮะยามาฮ่านะเอามือจับตรงนี้
ไม่จับหรอกพี่
แอนแอน เร็ว อ่านั้นผมปล่อยทิ้ง
โอ้โหทำอย่างนี้จะตายเร็วเลยนะ
ก็ทำเสียงก่อนจะได้ลงเอา
แฮนแฮน
เดี๋ยวนี้ ทำเสียงตามผมนะมันมัน
เบนเบน
มัน
เบน
มัน
เบน
มัน
เบน วู้
อยู่ไหน
อยู่ไหน มาเลย
มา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 
โอเค
มาทำอะไร
ก็เรียกเขามานั่นแหละ
มาทำอะไรอ่ะเอา
ไม่ได้มาทำไมหรอก
เอาต่อต่อต่ออีกนิดนึงจะจะถึงที่หมายแล้ว มันมัน
แม่นแม่น
มัน
แม่น
อ่า
โอ้ยไม่ไหวแล้วเนอะเดี๋ยวตำรวจมากันเยอะเลย
เร็ว มอเตอร์ไซค์ไง มอเตอร์ไซค์เร็วดิเร็วดิขับมอเตอร์ไซค์ไง
มีคนจะฆ่ามึงด้วยนะ
เร็วเร็ว
โอ้โห
อะไร
กูจะคว่ำแล้วเนี่ย
มันไม่ปั๊มเอาเร็วเร็วจับ จะลงไงมอเตอร์ไซค์เจอหมากำลังเจอหมา มอเตอร์ไซค์ชนหมาไง
เองเอง
แอะ
เฮีย
แอะ
เดี๋ยวพี่โนดมาชีวิตจริงอ่ะ
เฮ้ยป้า มอเตอร์ไซค์คันนี้ท่อไอเสียทำไมมันเหม็นจังเลยอ่ะอยู่ใกล้ป้าเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ป้า ผมว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องท่อไอเสีย มันมีกลิ่นมันหอยเลยอ่ะ หอยอยู่ตรงนู้นทำไมตรงนี้ไม่มีกลิ่นอ่ะ
โอ้ยชี้อย่างนี้เลย
ปล่อยเลยปากดีปล่อยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเหอะมึงนะ
อ่ะให้รัตนาเขาเล่นมอเตอร์ไซค์ไปผมทำหอยต่อ
มึงก็จะตายเร็วมีคนแอบฆ่ามึงอะ
ก็แล้วแต่ป้าป้าอยู่ตรงนั้นแล้วแต่ป้า
น้องทำอย่างนี้กับเจ๊นะคนก็จะมาฆ่าคนนะ
ไม่รู้แล้วแต่ป้าเลยแล้วแต่ป้า แล้วแต่ป้าป๊อปนี่ก่อน ตัวเล็กใช่ไหม
ทำกูอย่างนี้นะชีวิต
ใช่ฮะ
เอาไป
จริงกูเอาเรื่องแน่
อันนี้เหม็นเหรอ
เดี๋ยวเอาไป อันนั้นน่าจะเป็นตายแต่ยังไม่เหม็นเท่าไหร่ฮะ
เนี่ยมันเอาเจ๊ลองไปแค่ โอ้ยใครเอาให้เราขึ้นกันเนี่ย
ป๊อปเอาตัวเล็กนี่ไปใส่ในอ่างปลาดุกพิสุทธิ์นี่ไป
ได้ครับ
พี่ข้างในมีอะไรทานไหม
แล้ว มีดิครับ
โอเค
นี่ครับ
ทานไม่ได้แข็งแข็ง
หลังจากนั้นนะฮะ หลังจากนั้นต้องให้ป้าตนาปิดฝาหม้อป้าตนาปิดฝาหม้อ
อ่ะ
ป้าป้าโยนแบบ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 นี้
โยนอันนี้มันก็ก็
ป้ามานี่มาเนี่ย อ่ะถือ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  แล้วค่อยค่อยค่อยปล่อยลงปล่อยปล่อยเลยปล่อย
อ่ะปล่อย
อ่ะปล่อยอ่า ป้าถ้าป้าทำแบบนี้ฝาหม้อผมพังทำไง
ก็มึงจัดตั้งเองอะนะ
ป้าเป็นคนปล่อยมือ
โอ้ยเดี๋ยวความจริงก็จะเกิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยฝาหม้อฉันพังทำไม
เดี๋ยวพี่โนดมา โอ้กับคุณปล่อยอ่ะ
คุณเป็นคนปล่อย
ชี้ชี้ชี้มาให้จับแล้วก็ปล่อยอ่ะ
ทุกคนเห็นนะรัตนาปล่อยฝาหม้อ
นี่แหละไอ้คนนี้แหละจะตายเร็วนะ นะจัดการเลยคนแถวนี้บอก ชีวิตจริงจะเกิดขึ้น
นี่นะฮะเราก็ปล่อยให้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 มันเดือดอย่าเพิ่งไปคนมันก่อน นะตอนเนี้ยหอยมันก็ตายแล้วแหละ นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้แดกแล้ว
เอาแล้วไอ้ตัวบนมันไม่โดนน้ำมันจะเดือดอะ
เดี๋ยว นี่นะครับ เออ ป้าคิดว่ามันเดือดยัง
ก็เริ่มเดือดแล้วนี่นะ
ป้ารู้ได้ไง
แต่เสียงเดือดนี่
ป้าลองหูไปฟังดิ
คุณอิ่มหูฟังนะ
ครับผมให้ฟังนะ
อ้าว
อ้าวอ้าวเฮ้ยโกงกันดีกว่า
ไม่ได้โกงหรอก
เฮ้ย
ความจริงจะเกิดขึ้น
มียักษ์คิ้วด้วย อ่าดูดูอย่านะฟังก่อน
จริงก็จะเกิดขึ้น
ป้ายังไม่เดือดป้าลองฟัง
มึงฟังนะ
อ่าเมื่อกี้ป้าให้ผมฟังผมป้าก็ต้องฟังดิ
กูไม่ฟังหรอก
เฮ้ยโกงกันดีกว่า
เดี๋ยวมึงโกงกูนี่หว่าเดี๋ยวอะไรก็จะเกิดขึ้นแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่า
พระสงฆ์ก็จะจัดการเองเลย
ให้มือถือ
ให้มือจุ่ม ป้ามาดูว่าเดือดยังมาดู มานี่ไม่ต้องไปหาเรื่องใครเขา
อะไรเนี่ย
ป้า
เอาหน้ามาจุ่มเลยสิ
มานี่มานี่มานี่ก่อนมาฟังนี่นี่
อะไร
เดือดยังเนี่ย
ยังไม่เห็นมันมืด
อ่ะมองมองมองมาใกล้ๆเดือดเดือดยัง
เริ่มเดือดแล้ว
ร้อนไหมแบบนี้
ร้อน
เราเอานิ้วไปจิ้มดิ
ผมไม่จิ้มแล้วนะ
เอาเอานิ้วไปจิ้มก่อน เอฟ ซี ครับเดี๋ยวป้ารัตนาจะเอานิ้วตัวเองไปจิ้มครับ
กูไม่จิ้มหรอกนะ เดี๋ยวความจริงก็จะเกิดขึ้น
F เอฟซีให้เท่าไหร่
พระก็จะดลใจให้คนมาแอบยิง
นี่ฮะ เดือดแล้วครับ เราก็คนเลยเลยครับ กะทิเราแช่เย็นไว้มันมันอาจจะเป็นก้อนนิดหนึ่งฮะ อืม ป้าป้า นี่ เดือดเลยนะฮะ แต่กะทิ มันเป็นก้อนนิดหนึ่งเพราะว่ากะทิผมคั้นไว้ตอนเช้าแล้วมาแกงตอนเย็นเราแช่เย็นไว้ ขอให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งฮะ ป้ามาเนี่ย มาเนี่ยมาแป๊บหนึ่ง นี่นี่มองมองมองหอย มาใกล้ หอยมันชื่ออะไรบ้างอ่ะ ป้ารู้จักชื่อไหม
หอยไม่มีชื่อหรอก
ทำไมอ่ะ
มีแต่คนเนี่ยคือหมา
หอยมีชื่อไหม
ถามกูอย่างนี้นะชีวิตจริงนะกูเอาเรื่องแน่
ป้าหอยมีชื่อไหม
เฮ้ยไม่ต้องมาถามกูอย่างนี้นะ
อยากรู้ว่าหอยมีชื่อไหม
กูจะกอดกูทำไมล่ะ
เดี๋ยวเจอตอบ
มึงตบกูสิ
นักเลงใช่ไหม
เนี่ยคนมาแอบยิงเนี่ยคนแถวนี้เขาพูดกัน
นี่นะฮะเดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ นี่ ป้าปิดฝาหม้อ
แล้วปิดไป
มาช่วยปิด แล้ว ทำด้วยกัน
มามามานี่มามามาจะปิดให้มา
อ่าปล่อยอ่าค่อยๆปล่อยอ่าปล่อยเอาปล่อยอีกแล้ว เอา
ไอ้หน้ามา
ป้า
มึงปล่อยเองนะ
ป้าฝาหม้อของพังหมดนะ
โอ้ยมึงปล่อยเองเลยไอ้เหี้ย
ตบเลย
ช่วยด้วย เดี๋ยวคนแถวนี้มาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย เดี๋ยวเหอะพระสงฆ์จัดการ ให้คนมันเหนือบ้านใต้
นี่นะครับทุกคน นี่ เนี่ยสุกแล้วครับ
ไม่กินเลยนะ
สุกแล้ว ป้ากินไหม
ไม่ทานพูดมาเลย
แล้วป้าจะไปงมหาพระแสงอะไร
ก็อยู่ในบ้านที่แท้จริงเนี่ยเดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นแล้ว
ฮะ
พระสงฆ์สั่งอย่างนี้เลย
นี่นะครับทุกคน นี่สุกแล้วครับสุกแล้ว เดี๋ยวเราลองลองให้ป้ารัตนาจุ๊บกัน
ไม่กินแล้วนะ
นี่นะฮะเดี๋ยวจุ๊บกัน อืม นี่ครับ ถ้าเผ็ดเกินผมบอกแล้วว่าไม่ดี เพราะว่า ตอนเราซุดแรงๆเนี่ย มันจะทำให้ปากมันเผ็ดนี่ นี่ถูกแล้ว เดี๋ยวชิมน้ำมาก่อน
โอ้ไม่ชิมแล้วนะ
ป้าผมชิมเองป้าไปตรงนี้ป้าให้กำลังใจผม
พี่โนดพี่ศักดินเลย
มาใกล้ๆไปใกล้ผม
ก็มองดูรู้แล้ว
มางี้มางี้ มางี้
นี่มีคนมาแอบยิงเลยพระสงฆ์บอก
ชิมน้ำก่อน
ดูดดูดไฟ แล้วกิน
มึงไม่ต้องบงการเลยนะคนก็จะมาแอบยิงเลยพระสงฆ์พูด
อืม อร่อยเดี๋ยวจะจุ๊บให้ดู เดี๋ยวป้ารัตนาจะจุ๊บให้ดูด้วยนะฮะ
กูไม่กินแล้วนะ
ร้อน ร้อนโอ้ยร้อนร้อนอยู่ร้อนอยู่ ร้อนอยู่ร้อนอยู่ ร้อนอยู่ ร้อนอยู่ เอ่อปั๊บไปขอน้ำล้างหน่อย เดี๋ยวล้างให้นี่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  อืมอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราจะให้ป้ารัตนาจุ๊บ
ไม่กินแล้วนะ
แต่ เราไม่ได้แกล้งป้าฮะเราจะให้ป้าลองจุ๊บดูเรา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 จะล้างก่อน เพราะว่าป้าแก
ต้องป้าแกละมึงอะมึงอะแกตายตายเลยตายตาย
เรากลัวแกแกสำลัก
โอ้มึงทำอย่างนี้นะ
มาดูฮะป้าเนี่ยเอามามา
เอ๊ะ
ลองจุ๊บดู แบบนี้ป้าป้าลองดูจุ๊บตัวเดียวแบบผมเนี่ยนี่นี่ดูเนี่ยของป้าเย็นแล้วแบบนี้เนี่ย
มาจุบอะไรอย่างนี้ล่ะ
ดู ลองดูได้แล้วได้หรือไม่ได้ลอง ได้ไหมนี่เนี่ยแบบนี้แบบนี้ป้า
อ่ะไอ้
ไม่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 ป้าจุ๊บเองไง
กูไม่จบแล้วนะกูคืนคืนไส้กูจะอ้วกเข้าหน้ามึงเลยนะ
ลองลองลองดู ลองดูลองดูลองดูนี่นะ
ไอ้สัตว์ ขอชีวิตจริงเกิดขึ้นให้ตำรวจมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะพระดลใจด้วยเถิน
เนี่ยป้า ป้าจุ๊บโชว์หน่อยจุ๊บโชว์หน่อยเร็ว อืมอร่อยเอาป้าลองเนี่ย
กูไม่ลองเลยนะ
ลองทีเดียว
มึงอย่ามาชี้อย่างนี้นะเดี๋ยวมึงจะตายเร็วเลย
นักคนโบราณจุ๊บได้ไหมลองดู
โอ้ยเดี๋ยวมีคนมาแอบยิงเลยพระสงฆ์จัดการ
เอาป้าจุ๊บเลย
ไม่อุชุบหรอก
ลอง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 ก่อน
ไม่เอาละพี่
เดี๋ยวลองดูก่อนไม่ได้แกล้งป้าจุ๊บทีเดียวลองดู
จุบจะอ้วกเนี่ย
ลองดูผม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 ได้ได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ละ
อ่ะ ไม่เอาไม่ไม่ได้ดำลาลองดู
โอ้ยกูไม่ไหวนะ
ได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้
ก็ลองอีกทีหนึ่ง
ถ้าได้กูเอาแล้ว
อีกทีหนึ่งไง
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดแล้วมากันแล้ว
ป้าไม่ยอมจุ๊บครับแล้วก็ไม่บังคับครับนั้นป้าก็แดกทั้งเปลือกครับ
มึงก็ยัดทั้งเปลือกเลยเนี่ย
อายาทั้งเปลือกเอาป้า
แถวนี้มึงยัดให้หมดเลยเนี่ย
มานี่มานี่ปากกดแชร์ก่อนเดี๋ยวมามาจบเลยตัวแรกมามา มามาปานี้
มีคนมากวักมือเรียกแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวแอบยิงแน่เลย
แกง หอยขมฮะนี่ฝีมือป้ารัตนาน้ำเหลืองอ่อยนะฮะ ฝากกดแชร์กดไลค์นะกด subscribe
แม่เย็ด สับมาพูดอย่างนี้พาบัญชาการตายเร็วคนมาแอบยิงเลยอะ
กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเอฟ ซีทุกคนสำหรับคลิปนี้แค่นี้ป้าไปจุบต่อ
ไม่จบเลยนะกูจะอ้วก
ป้าจุบของป้าไว้แล้ว
โอ้ยไอ้สัส
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเอฟ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ซี โอเค